โอ้ยเหี้ย
อ้าวเพื่อนตอบไม่ดีแปลว่าอะไรวะ ไอ้
กูเมอยู่มึงอย่ากวน
ฮะเพื่อนกำลังแฟบอยู่โอ้ นั่นขอดูไข่หน่อยดิ
หลวนนึกว่าหลวนละ
เพื่อนใช้แฟบยี่ห้ออะไรอ่ะเปาโอโม่หรือบีดเพื่อน
อืม
เพื่อนเพื่อนจะแตกแล้วเหรอโอ้ไม่นะ
มัน
เพื่อนเป่าลูกโป่ง
หน่อย โกดโกด
เป่าลูกโป่งใหญ่มันใหญ่แล้วสิเดี๋ยวเกิดมันแตกขึ้นมาข้างบ้านตกใจเอานะ เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเมื่อมึงเมื่อไหร่เงียบดี
เพื่อนเดี๋ยวนี้เพื่อนชอบทำอะไรเพื่อน นี่เพื่อนชอบทำงานบ้านด้วยนะ รีดผ้ากวาดบ้านซักผ้า เอาเพื่อน เพื่อนเป็นไรเพื่อน ไม่นะ อย่าย้ำอย่างนี้สิ <laughs> เออกากูกูกากา กากี้กี้กากูกากังกังกังกูกูกากังกังมกเม็กปุงกังกังกังแม็กเป็นสังกัง กากูกากู เฮ้ยไอหมี กี้ว่าอะไรแม็กฮะ
ในไปเชโปนี่พี่ไหม
พี่แม็ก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 เอ้ยทำเสียงอะไรอะทำยากอะเสียงไอ้นั่นอะเสียงน้องเด็กอะไอ้เด็กๆอะเอาใหม่เอาใหม่
น้องเด็กเหรอ เอ๊ะ
เยอะๆเอ้ยไม่ได้อะทำไม่ได้เสียงเนี่ย
เอ๊ะพี่จิโปพี่จิโป
ที่เหลือทำได้ไปเลย
พี่จิโปพี่จิโป
ไม่รู้พี่หมีก็ทำไม่ได้เหมือนกันยื้อเกิน <laughs>
อู้คอน
ไอ้แม็ก ได้ของนายวะ ไอ้ไหนบอกจะไปเที่ยวนั่นไง
เหมือนเสียไอ้ซิ่วเลย นุ่ม
ไอ้แม็ก เงินเรา500อ่ะนายคืนยัง เอ้ย นายรู้เปล่า ตบที่แล้วแม่งก็ติดหนี้เราเงี้ย ว่าแม่งติดหนี้เราตั้ง5,000นะเว้ยแม่งไม่คืนเราอ่ะเราเผาบ้านแม่งทิ้งเลยนี่คือบอบอนะ
เอา
<laughs> ไอ้ ไม่วันนี้อากาศร้อนจังวะ
ไม่ร้อนนี่
ดูแม็กดิมันเงียบอัดอะแต่หลับแล้ว
แถวบ้านผมเย็นจะตาย
<laughs>
มันไม่ได้หงอยหลับมันไม่ฟังเลยส
ปิดไมค์แล้วมั้งสงสัย เดี๋ยว Skype ปิดไมค์ได้ด้วยเหรอเอ้ยปิดโอ้ยแล้วเอาบาพูดลิ้นพันกัน
ปิดได้ เฮ้ยแต่พี่แม็กไม่ปิดไมค์นะ รู้สึกนะ
เฮ้ยแม็กนายเงียบไหมอะเพื่อน บอกนะ ไอ้มึงดูหนังอยู่อะ <laughs> ไอ้หาเพื่อนมาดูอีก20 คนด้วยนะ มิงั้นนายดูไม่ได้นะเว้ยหนังมัน20 บวกใจเอา
20 บวก เหี้ย
หนึ่งคนหนึ่งคนเอาไป
พี่แม็กพี่แม็ก
เอื้อ
พี่แม็กไม่มีอารมณ์จะตอบเลย
สงสัยกำลังอึ้งอยู่ตกใจอยู่อุ้ยตกใจ
บอกแล้วเขาไม่ปิดไมค์
วันนี้แม็กเผชิญผ่านภัยโดนเพื่อนมันไหลหัวทุกตา แม็กไม่เคยจะฟังเพื่อนเลยแม็กชอบปิดไม่มัน แม็กไม่เคยจะฟังความจริง <laughs> ตอนนี้แม็กเริ่มทรมานหูของแม็กเริ่มไม่ได้ยินอะไรอีกต่อไป
ปาก
เพื่อให้หูกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ โปรด เปลี่ยนหูได้ไหม คือความต้องการของแม็ก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
พี่แม็กลุกแล้ว
มันไม่จริง
พี่แม็กลุกแล้วอ่ะตะเกียพี่แม็กลุกอ่ะ ยืนขึ้นเลย
แม็กจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วงานการที่เคยค้างจะหายกลับไป
โอ้โห
โอ้ย อุ้ยแม็กไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อนอย่าเพิ่งลงแดงตาย รู้นายทำได้เพื่อนไม่นะ โอ้บ้าเหรอ ทำไม่ได้อะเสียงนั่นอะ มันทำยังไงอะ <laughs>
ไม่มีอารมณ์ตอบเลย
นี่ <laughs> เอามีเพลงให้แม็กฟังเพื่อน
ไม่มีอารมณ์ตอบเลย เฮ้ย
นี่เราเอาเพลงนี้ให้แม็กฟัง
โอ้โห
แพนด้าว่าสีสวยน่ารักสีโอ้ยอ่านไม่ทัน มีแขนมีขาเหมือนกับขับคนนะกินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าอะไรแม่งไม่รู้อ้อย เอาเพลงนี้ก็ได้ เพลงอะไรดีนะ แม็กเอาแครอทมาฝาก <laughs> แม็กเอาแครอทมาฝาก อย่าให้เธอได้กี แม็ก แม็กชอบกีของแพง แม่เอาช็อกโกแลตมาฝาก อยากให้เธอฟันดำ ฟันเธอจะดำ ดำ มีเวลาสัก2-3 นาที ไม่อยากแม็กไม่
ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อย